สวัสดีครับทุกคน พบกับ FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Real Madrid ครับ มาครับ EP ที่ 53.1 ครับ เปิด casillas ใครยังไม่ได้ครับ ประตูออกยากทุกคน ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆนะ แพ็คที่มาหลังๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าออกยากนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะบอกว่าออกง่ายนะ ผมลองมาหลาย ID ก็รู้สึกว่าเปลืองทองพอสมควรนะครับ อย่าลืมครับเข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมก่อนใช้สูตรเข้าไปทำตามสเต็ปก่อนเปิดก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เล่นออนไลน์ครับ สนับสนุนให้เล่นออนไลน์มากกว่าเปิดการ์ดนะครับ ก็เอาที่สะดวกเนาะ ID นี้เป็น ID ทดลองสูตรครับของคุณฟอร์ดจากชลบุรีครับ ขอบคุณคุณฟอร์ดและทุกๆ ID ทดลองสูตรนะครับสำหรับ ID คุณฟอร์ดที่ให้มาเป็น ID ทดลองสูตรนะครับ นอกจากสนับสนุน ID แล้ว ก็ยังมี donate สนับสนุนช่องมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกำลังก็ขอบคุณมากๆครับ ส่วนท่านไหนที่พอมีกำลังทรัพย์ หรือมีรายได้ อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ donate ได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดครับ ผมลงไว้ให้ทุกคลิปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่จะสนับสนุนช่องเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ครับ รวมทั้งน้องๆที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับ เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณาครับทุกคน แค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนช่องแล้วนะครับ ผมก็มีรายได้จากการโฆษณาของ YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาครับ เข้าสูตรกันเลย ก่อนจะใช้สูตรใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยครับ มา สูตรของเรา EP นี้คือ 4 1 ครับทุกคน ตามคลิปเข้าสูตรไปแล้วครับ เปิดดูข้อมูล casillas ครับ 4 ครั้ง และต่อด้วยเปิดดูข้อมูลเดวิดเบคแฮมครับ สุดหล่อของเรา 1 ครั้งครับ เสร็จแล้วกดซ้ายค้าง 6 วิปล่อยนิ้วครับ ฝากไว้อีกสูตรนะครับ อย่าลืมครับทุกคน 2 ตัวเดียวใช้ได้ทุกแพ็คนะครับ 2 ตัวเดียวใช้ได้ทุกแพ็คครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก 2 ตัวเดียวครับ ก็คือเปิดดูข้อมูลนักเตะตัวที่เราต้องการ 2 ครั้งนะครับ บางครั้งมันก็ออกตัวนั้น บางครั้งก็ออกตัวอื่นเนาะ ตรงนี้ 6 วิครับทุกคนกดค้าง 1สูตรไม่เกิน 1,000 ทองครับทุกคนอย่าลืมนะครับ มันคงใช้ไม่ได้กับทุก ID เนาะพอเอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ประหยัดทองกันก็เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ จริงที่เปิดได้จริงนะครับ อยากให้ทุกคนได้ประหยัดทองกันนะครับตอนนี้ทอง Android ขึ้นราคาเท่ากับ iOS แล้วนะครับก็ช่วยๆกันประหยัดทองกันหน่อยเนาะใครอยากมี สูตรเพิ่มเติมนะครับลงไว้ใต้คลิปได้นะครับเม้นใต้คลิปได้ก็เม้นให้สุภาพแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนครับสวัสดีครับ บาย